ตายเอา อย่ามีเรื่องแม่ยืนหลังตลอดเลย เข้ามาเลย โอ้โหไปยืนในหลืบ เออออกมาดิออกมาดิออกมาให้หมด ออกมาให้หมด ออกมาดิ ออกมาให้หมด ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
ช่วงตะกร้อปัญหาค้าปลีกในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะไปร่วมพูดคุยกับผู้ประกอบการในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งได้รับผลกระทบจากการชุมนุมนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าขณะนี้เนี่ยเขาโดนอีกเด้งหนึ่งด้วยนะครับ คือนอกเหนือจากการที่ไม่สามารถที่จะขายของได้ใน ช่วงของเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมานะครับ แต่ในขณะนี้เนี่ยเขายังมีเรื่องปัญหาของการที่ไม่สามารถค้าขายได้อีกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราจะไปร่วมพูดคุยกับผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ของสวนลุมไนท์บาซ่านะครับ ซึ่งก็เรียกว่าตรงนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าหลายท่านที่ได้เดินเข้าไปช้อปปิ้งหรือว่าเข้าไปเดินเรื่องการซื้อของเนี่ยก็จะพบว่ามีหลากต่อหลายร้านค้าอยู่มากกันพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของขณะนี้เนี่ยก็ได้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากตัวแทนผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ของสวนลุมไนท์บาซ่าสองท่านนะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ แล้วก็จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่เขาพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่เหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองที่ผ่านมาด้วยนะครับตัวแทนสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือคุณสพงษ์ธรนะครับ สวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสมชัยนะครับ สวัสดีครับ ก็จะเริ่มที่ท่านไหนก่อนดีฮะ คุณ
ครับผม
สมชัยก่อนแล้วกันนะครับ คุณสมชัยครับ อยากจะ ให้คุณสมชัยเนี่ยพูดสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดหน่อยว่า เราได้ในในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยในในพื้นที่ของสวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถที่จะขายของได้มาเป็นระยะเวลาตั้งแต่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
คือเริ่มต้นจากผลวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็จะมาถึง เริ่มจากการชุมนุมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ว่าว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มจะ ลดน้อยถอยลงประมาณสามเดือน
ไม่ถึงสามเดือนก่อนหน้านี้
นะครับ ใช่ครับสามเดือนโดยประมาณนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากชุมนุมมาแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวก็หายไปเรื่อยๆจนมาถึงช่วงประกาศเคอร์ฟิว
อืม ครับจนจนเรื่องเรียกว่ามีการเหตุการณ์ก่อนที่จะเคอร์ฟิวนี่มันก็มีความไม่สงบที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้น
เราก็ ใช่ครับ
ปิดถนนปิดอะไรอย่างนี้กันนะครับ
โอ้โหมี คือคนหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยังมีพอคนมีฝึกคนไทยมาชาวต่างชาติที่ยังหลงเหลือที่ยังกลับไม่ได้ยังมีพออยู่บ้างนิดหน่อย
เพราะว่าต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่ากลุ่ม ลูกค้าที่เข้ามาเดินนี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้นะครับแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาทำให้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เคยขายให้กับชาวต่างชาติที่ซิลเนี่ยที่สต็อกของไว้
ครับ
เกิดปัญหา ตอนนี้ ขายไม่ได้เลยจนสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยพอประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยทำให้ทุกอย่างนี่หยุดอยู่กับที่นะ
อืม
หยุดอยู่กับที่เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เราเสียหาย ถามว่าเสียหายไหมเสียหาย คนที่ต้องกินต้องใช้เนี่ยสามเดือนมีแต่จ่ายอย่างเดียวครับ
ไม่ไม่ได้ขายของเลยครับผม
ไม่ได้ไม่มีรายรับเลยครับ พอไม่มีรายรับเองแล้วแล้วก็คนที่เป็นรากหญ้าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเงิน วันนี้ถ้ารัฐบาลช่วยเรื่อง เอส เอ็ม อี นะก็คงจะผ่านไปได้ระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้พ้นวิกฤตของช่วงฝนตกอีก
อืม
เดี๋ยวเจอช่วงฝนตกนี้ก็จะหยุดอีก
คือพูดง่ายๆว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยมีความช่วยเหลือที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนเนี่ยก็มีเข้ามาบ้างแต่ก็มีมีมาเข้ามาบ้างไหมตรงนี้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากตรงนี้
ไม่มีครับ ไม่มี ยังไม่มีฮะยังไม่มี
ครับครับ
มีแต่มีแต่ของสอชนะครับที่
ครับ
ที่กรุณาช่วยนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ถึงคิว
ครับ
ส่วน เอส เอ็ม อี นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ความเข้าใจผิดของทาง เอส เอ็ม อี นะฮะทางแบงก์ เอ็ม อี ที่เราจะช่วยเหลือว่าทางเราโดนปิดแล้วเนี่ยจริงๆเขายังไม่ปิดนะครับ
อืม
ขั้นตอนยังอยู่ในกระบวนการของศาล
ครับ
นะครับกระบวนการของศาลก็เราต้องรอให้ว่าศาลชี้เป็นยังไงก่อนนะครับตอนนี้แต่อยากให้ศาลหรือว่าใครเนี่ยที่ได้ฟังหรือได้ดูทาง
อืม
เอ เอส ที วี เห็นใจว่าพวกเราคือตัวตนจริงพ่อค้าแม่ค้าจริง
อืม
นะครับอยากจะขายระบายของสินค้าก่อนนะครับ
ครับ
ในช่วงต้นตอนนี้ อยากให้ ไม่ไม่ทราบว่าเป็นคู่กรณีระหว่างวังสินทรัพย์กับพีคอนเนี่ย หาข้อตกลงจุดยืนให้ได้ก่อน
คือพูดง่ายๆผู้ที่ผู้ให้สัญญาเช่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้ให้ให้เกิดข้อสรุปตรงนั้นเพราะตอนนี้นี่พื้นที่จริงๆเนี่ยมันจะหมดสัญญากันทั้งหมดเมื่อไหร่ฮะ
ใช่ครับ จริงๆตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนของศาลนะตอนนี้ศาลฎีกาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับอยากให้บรรเทาหรือว่าจะทำยังไงวิธีทางยังไงก็ได้นะฮะว่าให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ผ่านช่วงที่เราขอขอความกรุณาจากทางวังสินทรัพย์ไปสิบห้าเดือนนะฮะหรือสองปีเพราะเรามีที่แห่งใหม่แล้วกำลังก่อสร้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อยากให้รอตรงนั้นให้ได้หน่อยหนึ่งอีกสองปีคงไม่นานหรอกครับกว่าท่านจะก่อสร้างพื้นที่ของทรัพย์สินเองที่ยังล้อมรั้วยังไม่ทำอะไรอีกตั้งเยอะแยะ
อืม ครับ
ตรงนี้ถ้าขอเราเราได้นะเราก็อยากให้ให้ให้ท่านมองพิจารณาเรา
พูดง่ายว่าขอเวลาปรับตัวในการที่จะอยู่พื้นที่ตรงนี้อีกสักระยะหนึ่งก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เอ่อมาที่คุณสมงธรบ้างนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยในแง่ของการเป็นผู้ประกอบการรายย่อยในในสวนลุมไนท์บาซ่าเนี่ย เอ่อเราคิดว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราอยากจะสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยคืออะไรบ้าง
ตอนนี้ปัญหาแรกจริงๆเรื่องใหญ่ๆที่สุดก็คือเรื่อง การขาดทุนหมุนเวียนของพวกเรา
อืมเพราะว่าค้าขายไม่ได้เลย
แต่เรามีรายจ่ายทุกวัน
ครับ
ทุกทุกวันทุกเดือน
อืม
สามเดือนมาแล้วครับ
ครับ
ถ้าเราได้ทุนหมุนเวียนตรงนี้
ขออนุญาตนะแล้วในแง่ของผู้เช่าผู้ให้เช่าเนี่ยเราได้มีการคุยอะไรกับเขาที่จะให้เขาจะให้เพื่อจะเหมือนว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันไหม
เขาช่วยมาแล้วครับ
ครับ
เขาลดค่าเช่าให้แล้วครับ
ครับ
ลดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แล้วและเดือนนี้กำลังจะลดเพิ่มอีก
อืม ครับครับ
แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยเราจะขออยากขอความช่วยเหลือจาก เอส เอ็ม อี Bank
ครับ
ให้ปล่อยกู้ให้พวกเรา
อืม
เพราะพวกเรายังมีตัวตนและมีความเดือดร้อน นะครับ
และตรงนี้ได้เข้าได้เข้าไป เอ่อยื่นเรื่องให้กับทาง เอส เอ็ม อี Bank เขาพิจารณาแล้วหรือยังครับ
เรา เราเข้าไปยื่นแล้วครับ
ครับ
แต่ปัญหาที่เขา มันยาก
อืม
ยากเย็นมากหลักฐานต้องชัดเจน
อืม ครับ
มากกว่าที่อื่น
อืม
ทั้งที่เรามีตัวตนมี
อืม
มีสต็อก
มีฐานมีฐานที่ขายของ
คือพูดง่ายๆว่าคุณชพงศ์อาจจะเปรียบเทียบกับอีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณสยามเลยแบบนี้ที่ที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างง่าย
อ่าหรือว่าที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลวัน เซ็นทรัลวันนี่ ฮะเซ็นทรัลวันนี่ก็เห็นใจครับเขาของเขาไม่นะฮะแต่ของเรายังมีที่ขายของอยู่
ครับ ถูก ไม่เลย ครับครับ
ครับแล้วเรามีที่ใหม่ที่รองรับอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังยังที่จะสามารถที่จะผ่อนชำระได้
อืม
ซึ่งบางคนกู้แค่แสนสองแสนเพื่อจะมาสต็อกมาซื้อสินค้าหรือจะมาลงทุนตอนที่ช่วงที่เขาขาดทุนไป
ครับ
นะครับแล้วก็เลยเลยเป็นที่มาที่ตอนนี้
ครับ
ความเข้าใจของทาง เอส เอ็ม อี แต่ว่าบางคนก็ได้นะครับแต่บางคนก็ยังไม่ได้
คือพูดง่ายๆยังยังฝนตกยังไม่ทั่วฟ้าอยู่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับที่ที่เกิดการ
คือพวกเรามองทุนเหล่านี้เป็นเงินทุนหมุนเวียน
ครับ
เราไม่ได้มองเป็นรถ เป็นบ้านเป็นอะไร
เข้าใจครับ
ที่ไม่จำเป็น
อืมเพราะว่าเราเราได้รับความเดือดร้อนตรงนี้จริงๆ
เรามองเป็นทุนเรามองเป็นทุนเป็นสินค้าของเราแล้วเราจะได้อะไรมาขายเพิ่มอะไรพวกนี้ครับผม
ครับ ครับแล้วก็เรื่องของ คิดว่าคิดว่าเขาเรียกว่าอะไร ในแง่ของการรวมกลุ่มกันตรงนี้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจริงๆสักกี่รายได้
เอาเรื่องของเรื่องเอาย้อนไปที่วันที่สามสิบนะฮะ
ครับครับ
วันที่สามสิบที่ผ่านมาแล้วก็ถูกชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง
อืม
เข้ามาบุกบุกเข้ามาปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมด
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ่อ ทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ตามที่คุณคุณสมใจประเมินทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้
อ่า คืออย่างนี้ครับ ในวันดังกล่าวเนี่ยฮะเป็นวันอาทิตย์
ครับ
คือถ้าจะปิดล้อมหรืออะไรเนี่ยมันต้องมีเจ้าที่ของศาลมาตามที่ตำรวจแจ้งทราบนะครับ
อืม
มีเจ้าที่ของศาลมาหรือว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา
ครับ
แต่ปรากฏว่า วันนั้นอะไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเจ้าที่ของศาลมามีแต่ทนายความเป็นผู้บงการสั่งให้ชายชายฉกรรจ์ประมาณร้อยคนชุดดำ
อืมเขามาทำอะไรบ้าง
ปิดล้อมรั้วปิดล้อมประตูหนึ่งทางเข้า
ครับ เพื่อไม่ให้มีคนเข้าออก
ไม่ให้คนเข้ามา
ครับ
ถามว่าวันนี้เราประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ชาวต่างชาติเข้ามา
ครับ
รู้ไหมครับว่าทำยังไง
อืม
รถทัวร์รถบัสเข้าเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาไล่ออก
อืม
ไล่ฝรั่งชาวต่างชาติออก
พูดง่ายว่าปิดล้อมพื้นที่เลยไม่ให้ไม่ให้ใครเข้ามาครับ
ครับ ใช่ครับ แต่เผอิญเผอิญวันนั้นอ่ะพวกเราไม่ยอมคุณทำอะไรก็ได้แต่คุณห้ามไล่ชาวต่างชาตินโยบายของชาติเนี่ยเราต้องการให้ชาวต่างชาติมาลงทุนมาซื้อของมาจับจ่ายให้สอยให้สอย
อืม